นายบุรฉัตร ศิริวัฒนาเกษม ประธานชมรมคนข่าวเพชรบูรณ์ จัดงานเปิดตัวชมรมอย่างเป็นทางการ ในโอกาสวันนักข่าว หรือวันสถาปนาฐานันดรสี่ ณ มูลนิธิหนองไผ่สงเคราะห์ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายเสกสรร กลิ่นพูน นายอำเภอหนองไผ่เป็นประธาน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติจากหลายภาคส่วน ประกอบด้วยพันตำรวจเอกฐานุพงษ์แสงซื่อ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่ พร้อมรองผู้กำกับการ พันตำรวจโทวรบดินทร์ เลิศศุภสินสถิต สารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงห้า กองกำกับการหนึ่ง นายทัศน์ ในจิต หัวหน้าหมวดทางหลวงนาเฉลียง นายแพทย์สมรัตน์ ศรีตระกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองไผ่ และหัวหน้ากลุ่มงานพยาบาล นางรัชดาภรณ์ ทองใจสด สาธารณสุขอำเภอหนองไผ่ นายพิธพร วิพิธการ รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ดอกเตอร์บัณฑิต ครุทางคะ ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนในเครือกุรดิศวิทยานุสรณ์หนองไผ่และวิเชียรบุรี ให้เกียรติเข้าร่วมงาน พร้อมเจ้าของบริษัทห้างร้าน และพี่น้องประชาชนเข้าร่วมงานจำนวนมาก สำหรับชมรมคนข่าวเพชรบูรณ์ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นศูนย์กลางของนักข่าวในพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ส่งเสริมจรรยาบรรณวิชาชีพสื่อมวลชน และร่วมกันพัฒนาวงการข่าวท้องถิ่นให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งภายในงานมีการสังสรรค์และรับประทานอาหารร่วมกัน ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเอง พร้อมการพูดคุยเกี่ยวกับบทบาทของสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าว เพื่อส่งเสริมช่วยพัฒนาสังคมท้องถิ่นให้เจริญยิ่งขึ้นต่อไป